สวัสดีครับ วันนี้ BLXIT Accessory จะขอรีวิว ลำโพงน้ำพุนะครับ ของ ยี่ห้อ Li Leng นะครับ <coughs> มาจากจีนนะครับ ตัว ลำโพงประกอบไปด้วยสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ไมโคร ยู เอส บี หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เรียกไม่ถูก แล้วก็เป็นแจ็ค สามจุดห้า สอง หัวท้ายนะครับ แล้วก็ ลำโพงนะครับ หนึ่งตัวจะมีตัวพ่วงนะครับ สำหรับเสียบ ข้างหลังนะครับ มีพอร์ตเสียบข้างหลัง แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะมีเสียบ Audio In นะครับ แล้วก็ตัว Power นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสเสียงกันดีกว่า ผมจะการต่อให้ดูครับ เราจะต่อ เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ต่อสาย power เข้าไป นะครับ เราก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ อะแดปเตอร์ใช้ของโทรศัพท์ทั่วๆไปนะครับ เสียบเข้าไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบ อ่า ไฟขึ้นแล้ว เห็นนะครับ เราก็จะเสียบ สาย สามจุดห้า ด้านหลังนะครับ เพื่อ ต่อให้เสียงเข้าไปข้างใน เราจะทดสอบกับโน้ตสามนะครับ ก็สมาร์ทโฟนทั่วไปก็จะเป็น พอร์ต สามจุดห้า ทั้งหมดนะครับ นะครับ พอร์ต สามจุดห้า นะครับ ก็เสียบเข้าไป ผมจะเปิดเพลงนะครับ ขออนุญาตหันไฟออกนะครับ เพื่อเห็นแสงชัดๆ
ผ่านคืนวันที่เหมือนดังความฝันเพราะฉันมีเธอ คำบอกรักที่ฟังอยู่ทุกวันฉันเลยไม่เปลือใจ
ตัวลำโพงจะมีสีขาวกับสีดำนะครับ
ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย นับประสาอะไรกับหัวใจ ฉันเธอตอนนี้ที่เปลี่ยนจากฉันไป ฉันกำลังจะเสียเธอใช่ไหม ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไป และตัวฉันคงทำได้แค่เพียงต้องยอมรับความจริง ได้แค่เกิดมาเป็นทั้งคนที่รักเธอและคนที่เธอทิ้ง
น้ำพุ่งไม่สุดนะครับ อาจจะเป็นเพราะผมเลือกเพลงช้าไป เดี๋ยวรอให้ดนตรีเข้าจังหวะมากกว่านี้หน่อย
คำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคยได้ยิน ไม่มีอีกแล้ว และยังคงได้ยินแค่เพียง เสียงที่เธอนั้นรำลา ที่แห่งเดิมที่ยังคงคุ้นตาแต่ไม่รู้จะเดินไปทางไหน
ขอเพิ่มเสียงหน่อยนะครับ
ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย นับประสาอะไรกับหัวใจ ฉันเธอตอนนี้ที่เปลี่ยนจากฉันไป ฉันกำลังจะเสียเธอใช่ไหม
เอาผมเบา ถ้าผมเปิดเสียงดังตัว
ไม่ทันได้เตรียมใจ
ถ้าผมเปิดดังมากน้ำมันก็จะ
เมื่อเห็นเธอเดินจากไป
พุ่งขึ้นไปเยอะนะครับ
และตัวฉันคงทำได้แค่เพียงต้องยอมรับความจริง
ตอนนี้ผมเปิดเบาๆ
ได้แค่เกิดมาเป็นทั้งคนที่รักเธอและคนที่เธอทิ้งคำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคยได้ยิน ไม่มีอีกแล้ว
ถ้าผมปิดเสียงนะครับ หมายถึงว่ามิวครับ มิวเสียง ตัวลำโพงจะไม่ขยับนะครับ ดูนะครับ
ไม่ทันได้เตรียมใจ
นะครับ นี่คือ นี่คือผมปิดเสียงของเพลงไว้นะครับ พอผมเพิ่มเสียงนะครับ
ได้แค่เกิดมาเป็นทั้งคนที่รักเธอ
เพิ่มสุดตอนนี้จะเพิ่มสุดนะครับ
และคนที่เธอทิ้งคำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคยได้ยิน ไม่มีอีกแล้ว
เสียงดังมากครับ สามารถเปิดในห้องนอนคลอสบายนะครับ นี่ผมเปิด
ฉันรักเธอ
นี่ครับ ระดับเปิดเสียง
รักเธอ
เร่งตามจังหวะนะครับ
ฉันรักเธอ ไม่มีอีกแล้ว
ก็ BLX ก็ขอจบการ present หรือและรีวิวตัวลำโพง เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดต้องการก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท สั่งกี่ตัวก็ สี่ร้อยแปดสิบ บาท ถ้าพร้อม อี เอ็ม เอส เพิ่มอีก หกสิบเจ็ด บาทครับ แพ็คให้อย่างดี ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ